นี่นี่นี่จับสองมือดิลูก จับจับ จับจับเอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ดิเออนี่ของแท้ มาสวัสดีครับพี่น้อง จับปลากินปีใหม่พี่น้อง สูบสาอยู่ครับผม นี่ไม่ธรรมดาเหรอ มาดิ ลงมาด้วยกัน มานนท์มา จับไหม ไป
โอเค
มันจะเตะขากล้องพ่อเดินมานี้ดิ เออ มาลงไป
บ๊ายบายกัน
ลงไปดิลงไป
บรรยากาศพี่น้อง เอ้ยกด
ถ่ายข้างบนได้ถ่ายข้างบนถ่ายข้างบนดูคนเนี่ย
กดหยุดไม่ได้หรอวะ
คนไป
น้ำเกือบหมดแล้วครับผม
ติดเครื่องไว้นั่นแหละติดเครื่องไว้นั่น ตอนมันนู่น
เออมันดูด เอ้าสายนั่นคือเขา
มันดึงไม่ขึ้นแล้วพอแล้วน้ำ
ดึงไม่ขึ้นแล้ว
มันไม่ขึ้นแล้ว
เออสัมหัวเขา <laughs> ลุยลุย ไปนน
ไปจับกัน
โอ้กดกล้องไม่ทันวะ
แบบจวดนะทุกคนเห็นเปล่าเมื่อกี้เนี่ย นู่นมาอีกแล้วมาอีกแล้วนู่น
มันจะลงมานี่แล้ว
อุ้ยมันเจ็ต
เออ
มันเจ็ตสกีทุกคน
ไป
เอาจะ
นั่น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 มาอีกแล้ว
วิ่งอยู่ไหนมา
ปลาช่อนเยอะอยู่ จับจับมาโน่นเดินขึ้นไปฝั่งนู้นเดินขึ้นไปฝั่งนู้นลูก
พ่อจ๋า
เดินขึ้นไปฝั่งนู้น มันลึก
กลางนะครับ
เออถ้ามีสวิงโอ้หนูไง
นั่นนะครับจับแล้วครับผม ได้ไปแล้วใส่คูไว้ครับตัวนั้น ยังใหญ่ไม่เท่าตัวนี้นะครับมันอยู่แถวนี้นะครับนี่
เอามาจม
ไอ้ตัวใหญ่อยู่แถวนี้
มันลืมครับ
เอาเด้
นี่ครับเจ้าอ้วนเล่นด้วย
ประมาณ
เจ้าอ้วนครับ
ไม่ใช่แล้ว
พ่อจ๋า
ไปทางไหนล่ะ
หน้า
โน่นเดินขึ้นข้างบนลูกเดินขึ้นไปข้างบนเออ
คนหรอวะ
ไม่ได้
หน้าจุ่มกี่คนนะ
พ่อจ๋า
ไปทางนู้นแล้ววะ
นี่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 มาแล้วทุกคนนี่นี่นี่
ไหน
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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  นั่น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  ปั๊บปั๊บโอ้
โอ้ของแท้
ของแท้ปะล่ะ
เออแต่ว่า เออถังถังใหญ่ดิมนี้ถังใหญ่มั้ย
โอ้โห
นี่ เทลง
โอ้ ตายแล้วครับ
ธรรมดาเหรอ
หนึ่งแต้มครับ
ไม่ใช่ไอตัวลงมาตัวใหญ่
เออไอตัวใหญ่น่ะ ดีอยู่นี่แล้วเห็นแล้วพูด ซ้ำศอกเอ้ยโอ้บอแมนโ
อ้ย
หมอ
หมอหน่อย ขากูขากู
ก็แต่มันลงรู
มุดขี้
อืมมุดกี่คน
อุ้ยตัวเล็ก
ตัวโดนคนดูดตัว
โอ้โหดูด อ่ะดูจิ้มไม่ได้
ไม่อยู่เหรอ
เอา อยู่หลังนี่ละนี่นี่
จับจับ จับ ไหนทุกคน
ดูดูนั่นไปแล้วไปแล้วไปแล้วถึงสวิงสวิงสวิง
ไปไหน
มันต้องสวิงว่ะ ขันงุ่มมึงหันได้อยู่
เนียนบ่
นั่นแม่แท้อยู่นั่นรุดอีก
มีเดียวป่ะสวิง
มีเดียว กดกด เรียบร้อย นี่คูดไง
ตัวเดียวกันนี่วะ เห็นอยู่บ่
แม่นตัวเดียวกัน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่านี้ขึ้น
โอ้อีกตัวใหญ่ตัวหนึ่งไปพุ่น
มีแปดขีด
เรียบร้อย
เรียบร้อยพี่น้องนั่นเห็นบ่ โอ้ยนี่นี่คูเบาคูเบา โอ้ยพุ่นพุ่นพุ่น
ดีมค่ะ
เออ มันมันบ่ได้ดอกคู่นี่มันตื่น
มึงคิดจับตัวขึ้นมาบนเลย
กระโดดออกอีก
พ่อจ๋า
โอ้ ว่าจะมีลงเปลี่ยนแล้วนี่ทำไม
เอ้าอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
มันกี่โดด
เรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวงุ้มงุ้มไปก่อน
จ๋า
ไปตรงไหนวะแม็กมาโยนขึ้น
อายามาใกล้
เดี๋ยวให้แม็กโยนขึ้นเนี่ย
พ่อจ๋าอย่าเปิด
โอ้ของแท้พี่น้อง
เอาคิ้วไปก่อน
ตัวใหญ่
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
คิ้ว ไปแล้ว
ไปละ
ไป
นี่ฉันไล่ลงมาแล้วสวิงขอบแมนอยู่ จับไปอยู่ดอกนี่ตัวหนึ่งแมนบอกโอ้บ่แมน อึ๊บ ของแท้
กดไปเลย
มือเปล่า นี่พี่น้องเลย ดิมโชว์สักตัวนี้โอ้โหยเดินทางมาตั้งไกล
ได้
เสียเรียบโอ้เนี่ยเนี่ยแน่สวิงเนี่ย
ใช่ละ
เอา
อยู่ไหนเรา อยู่ข้างหลัง
ข้างหลัง เงี้ยไหมนะ
เอาใส่ถังใหญ่ไหมหมวย เอาใส่ถังใหญ่
ไปยังไงเนาะบ้าน
อ้าวเรียบร้อย โอ้ยหลงสวิง
ยิงแม่ตัวใหญ่
ไปไหนวะ
ลงไปล่างละ
ทำไมมาหน้าดำมืดหน้าแดง
โอ้นี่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  ลงไปแล้ว นั่นละนั่นพุ่น
โอ้ย
เอ้ยขี้ต้มพี่พี่น้องเอ้ย สำของเขา อานนท์เอาให้อยู่ลูกอานนท์เร็ว
เอานั่นนั่นเอาไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
นี่ แม่ดู สวยนะ
โอ้คุณ
เฮ้ยอันนี้เนาะ เนาะ
ฮะ
จะทำเลย โอ้ยปากกระทำปากกระทำ โอ้ อีเนาะปากกระทำแล้วนี่ ดูปากกระทำปากกระทำ โอ้ย ปากกระทำโอ้
นู่นนู่นดิมดิมเอาตัวนี้ให้โชว์หน่อย โชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์หน่อยสองมือดิโอ้ย
จังว่า
นี่นี่นี่
นวลจับจับเลย จับจับ
เอาน้องจับเออจับให้อยู่ลูกกำแน่นๆโอ้ของแท้ครับผมไหนไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย เอาไปโอ้ของแท้
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว
ขาขาอยู่
ขา
อยู่แถวนั้นแล้วตัวหนึ่งอ่ะ นั่นไงมาแล้ว โอ้ยนี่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 เอานี่นี่ เอาเรียบร้อย
เราด้วย
อะไรล่ะจู
เอ้ยช่วยด้วยเอ้
ฮะ
ย ไปตีขา
เอายกขาขึ้น อึ๊บ
ไม่ได้ เออช่วยด้วย
จะป้ามาช่วย
เดี๋ยวตาแกเดี๋ยวตาลงมาไล่ไล่ลงมาให้เดี๋ยวรอรอจับตรงนี้
ไม่ไหนแล้วจำไหนที่ดิ
ลองนี่
เอาไปเจ้ามาอยู่
อ่ะอ่ะ
เยี่ยมไปเนี่ยไปไปไป
แม่นไหม
อุ้ย
เออพ่อขอจับหน่อย
ดิมตรงนั้นเมื่อกี้
พูดหลายพูดอยู่
วันจับ
นี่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 
ไหน
เนี่ย
หมวยเลี้ยว
ไม่เห็นเลย
นี่กุ้งกุ้งมีกุ้งอ่ะ
หนึ่งที่นี่ มันดูเล่นดอนน้อย เตรียมจะดูเลย
เอา หายไปไหนวะ ลงมาผิดแล้วมั้ง โอ้นี่พี่น้อง
เขาไม่จับเหรอ
จับดิลูกจับนู่นนู่นนู่น
เจอแล้วป่ะ
ไม่ใหญ่เท่าไหร่
เดินเขาจับได้
มันบ่วิ่งบ่เห็นมันเด่น
โอ๊ยอะไร
ไม่ต้องลงมานู่นนู่นนู่นปลาไหลปลาไหลปลาไหลเอานั่นจับปลาไหล จับปลาไหลโชว์หน่อยเอา จับ จับลูกจับเออจับสอง นี่จับปลาไหล
อืม อ๋อกระตา
ดิมดิมดิมเอาดิ
อ๋อกระตา
ปลาไหลพี่น้องปลาไหล
อ๋อกระตา
อย่าให้ลงอย่าให้ลง
ไหนลูกมันไปแล้ว
เอาเอาจับเลย
มันไปแล้ว
เนี่ย
ลงไปเร็ว รุดออกตูนตะนายไปแล้ว
เอา
ลุกขึ้นนะ
ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่เนาะ ตัวน้อย
มามามา
นี่วะ ไปทำไม
ไปอีกไปอีกลุกลุกไปอีก
ไหน
รู้มันกระโดดไปข้างหน้า
ถ่ายคลิปไปยัง
ไม่ทันป่า <laughs> นั่นละนั่นละข้างหน้านะ
เอ๊ะ
โอ้ตัวนี้สุดยอดเลยตัวนี้ น้ำบกเลยเลยนี่ ดิมออกซ้ายหน่อยนึงดิม พี่ว่าอยู่ฝั่งนั้นแหละ
ช่วงยับที่หายไปได้ยังไง
โอ้งูเหลือมเนี่ย
เออเรียบร้อย
ได้แล้ว
นี่ของแท้ <laughs> โอ้
อยู่ใต้สวิงไอ้ดีมเนาะ
โอ้สองสามโลเลยนี่
โลประมาณโลสอง
โลสอง เนี่ยมันคือบดิน
เอาสวิงคุ้มไว้เนาะ
<laughs> มันคือบดินแม็ก
ตายเด้อ
โอ้หักหลังบ่
อืมไม่ไหนฮะ
เออบดิน
ตายดอก
อู้เอาไปเอาขึ้นไป ของแท้
เอาเพื่อนในสุดตัว มาท่านผู้ชมมาแล้วครับมาไหวขี่โคนกัน เร็ว
เรื่อง
ฮะ
ฮะ โอ้นี่นี่
จับ
จึ๊บ จึ๊บเรียบร้อย
พ่อก็จับด้วย
ปลาไหลน่ะหายว่ะ
เออปลาแล้วปลาแล้วน้ำบกน้ำน้ำแห้งน้ำแห้งโอ้ย
นี่นี่นี่มาจับตัวนี้นู่นตะวัน
นู่นนู่นนู่น
นี่มาจับ
นู่นตาให้จับแล้วลูกนู่นอยู่ในรูนู่น
นี่นี่นี่
ไป
มาขึ้นมา
ขึ้นมาลูกเร็ว
แล้วเราเฮ้ย
อ่ะมึงไปไหนลูกอ่ะนนเร็วขึ้นมา นี่นี่ถ้าอยากจับมันจับนี่ นี่พ่อเอาไม่ถึง
ไหน
นู่นนู่นในรูนั้นไป
นั่นนะ
นี่ในรูนี้
นั่นนะ
ใช่ไปจับดู จับมาใส่คุ้นอ่ะ
เนี่ยมือลงไป ลงไป
จับสองมือนี่ลูกสองมือ
โอ้
สองมืออันนู้นนิ่มนิ่ม
กุ้งหลายว่ะ
เอ็มจับเลยเออ
นี่นี่นี่จับสองมือดิลูก จับจับ จับจับเอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ดิเออนี่ของแท้ อีกตัวหนึ่งอยู่นั่นเดี๋ยว
มันมุดไปแล้ว
เหรอ คลิปออกนะ โอ้ยโอ้ยหามเลย นี่นี่นี่ตาเอาอีกแล้วตาเอาอีกแล้ว ตาเอาอีกแล้ว โอ้ปลาดุกปลาดุกเอานี่ไง
มาใกล้ๆได้
เอานี่
ไม่รอด โอ้ยเดินด้วย
ไอ้หนังอย่าปัดไอ้แม็ก
คนนี้กำลังจับพญานาคขี่แล้ววะ
โอ้ยปลาไหลตัวหนึ่งพี่น้อง
อย่าหลายอยู่ป่า
เอาไหนดูดิโชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่
โอ้ของแท้ของแท้
รุดนะ ไหนไหน
เออเออเจ้าด้วยสวัสดีค่ะ
ไหนไหนดูหน่อย โอ้ใหญ่ครับไซส์ครึ่งโลครับ
มาด้วย